สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมนิติภูมินวรัตน์ในรายการไทยพัฒนา รายการที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งสู่ความเข้าใจกันดีในสังคม เพื่อให้เราก้าวสู่วันพรุ่งนี้ไปพร้อมกันครับ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้พาท่านผู้ชมเดินทางไปยังกรุงเตหะราน ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านกันแล้วนะครับ ในครั้งนี้พวกเราจึงขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งนะครับพาท่านผู้ชมไปเยือนเมืองชีราส ซึ่งเป็นเมืองเก่าแก่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และเมื่อครั้งอดีตยังเคยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรเปอร์เซียที่ปกครองมาหลายราชวงศ์เลยทีเดียวครับ
เมืองชีราส เมืองหลวงของจังหวัดฟาส ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของกรุงเตหะราน โดยมีระยะห่างประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ภูมิอากาศโดยทั่วไปของประเทศอิหร่านนั้น ถือว่ามีความแห้งแล้ง และมีอุณหภูมิเฉลี่ยแตกต่างกันมาก คืออากาศจะหนาวจัดในฤดูหนาว และร้อนจัดในฤดูร้อน
ท่านผู้ชมครับในขณะนี้เนี่ยผมอยู่ที่เมืองชีราส ซึ่งเป็นเมืองทางตอนใต้นะของประเทศอิหร่าน แล้วก็อยู่ห่างจาก กรุงเตหะรานนั้นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ถ้าจะนั่งเครื่องบินเนี่ยนะครับก็เพียงชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ชีราสนั้นได้ชื่อว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีอากาศดีมากฮะ แล้วก็เป็นเมืองเก่าแก่ด้วยนะครับ มีความเป็นมาเนี่ยหลายพันปี และเฉพาะสวนแห่งนี้เนี่ยนะครับ เป็นสวนที่อยู่กลางเมืองนะฮะ ความเก่าแก่ของสวนแห่งนี้ก็พันกว่าปีฮะแล้วก็มีการพัฒนาปรับปรุงมาเรื่อยๆแต่สำหรับปราสาท หรือว่าแบบพระราชวังหลังนี้เนี่ยนะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบปี ที่แปลกที่สุดก็คือว่าหลังคานั้นเป็นเหล็กเหล็กแท้ๆนะครับ เป็นเหล็กที่ นำรูปแบบการใช้หลังคาเหล็กนั้นมาจากยุโรป ทั้งๆที่ในประเทศอิหร่านนี่นะครับถ้าเป็นหน้าหนาวก็จะหนาวมากหน้าร้อนก็จะร้อนมากไม่น่าเชื่อนะครับว่า ร้อนขนาดนี้เนี่ยนะครับยังใช้หลังคาเหล็กกันได้ สวนพุทธศาสตร์นี่นะครับเป็นสวนที่ทางมหาวิทยาลัยแห่งเมืองชีราชนั้นได้ให้นิสิตของตัวนั้นได้เข้ามาศึกษา หาความรู้ค้นคว้าจากสวนนี้ด้วยครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เอ่ยชื่อถึง The University of Shiraz ก็เป็นชื่อที่มีชื่อเสียงมากนะฮะ ใบปริญญาบัตรจากมหาวิทยาลัยนี้นั้นได้รับการยอมรับจากทั่วโลกฮะ นอกจากจะเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงแล้วนี่นะครับ ยังได้ชื่อว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ตั้งอยู่ในสถานที่ที่น่าเรียนที่สุดอีกด้วยครับในประเทศอิหร่านแล้วก็ในตะวันออกกลาง ในขณะนี้เนี่ยผมยืนอยู่ใกล้ๆอ่าวเปอร์เซียครับ หลายท่านคงจะนึกว่ามีแต่ทะเลทรายฮะ แต่นี่ไม่ใช่ทะเลทรายนะครับเต็มไปด้วยต้นหมากรากไม้ต่างๆนะฮะแล้วก็ผลไม้จำนวนมากด้วยครับ ถ้าท่านผู้ชมได้มาสัมผัสกับบรรยากาศ ในเมืองชีราสเหมือนกับผมเนี่ยนะฮะ ท่านผู้ชมก็จะ รู้สึกว่าอิจฉาผู้คนในเมืองชีราสครับ เพราะว่าเมืองนี้เนี่ยนะครับ อากาศเย็นสบายแล้วก็ดินดี ถ้าท่านดูเถอะครับ แม้แต่ ปลูกผักนั่นนะครับผักก็ยังขึ้นงามอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็มีมากมายหลายประเภทหลายพันธุ์เลยนะฮะความหลากหลายของพวกพืชต่างๆในนี้นะครับมีสูงมาก ในขณะที่หลายประเทศครับได้ออกกฎหมายไม่ให้มุสลิมะหรือว่ามุสลิมสตรีนั้นคุมฮิญาบหรือว่าโพกศีรษะคลุมศีรษะเนี่ยนะครับเข้าไปในสถานที่ราชการหรือสถานที่สาธารณะครับ แต่ในประเทศอิหร่านเนี่ยนะครับตามสถานที่ราชการและก็สถานที่สาธารณะนั้น จะมีป้ายบอกด้วยเลยนะครับว่าถ้าเป็นสุภาพสตรีจะเข้าไปแล้วก็ขอให้คุมฮิญาบโพกศีรษะให้เรียบร้อย
ฮิญาบหรือผ้าคลุมหน้าของสตรีชาวอิหร่านนั้นเปรียบเสมือนเครื่องแบบที่พบเห็นได้โดยทั่วไป ซึ่งเป็นกฎที่บัญญัติเอาไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานของศาสนาอิสลาม คือผู้หญิงที่มีอายุครบเก้าปีบริบูรณ์ซึ่งถือว่าพ้นจากความเป็นเด็กไปแล้วจะต้องสวมใส่ผ้าคลุมศีรษะยาวมาจรดตรงหน้าอกและจะต้องแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่เรียบร้อยไม่เปิดเผยให้เห็นส่วนสัตว์ของร่างกายอีกด้วย
ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนของผู้คนหรือว่าปราสุเหล่าฮะในประเทศทางอิหร่านนี่นะฮะ เขาจะมีที่เคาะประตูเนี่ยอยู่สองอย่างด้วยกัน อย่างนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าอย่างนี้นะฮะ จะให้เสียงอีกอย่าง คนที่ข้างในเนี่ยแบบจะทราบนะครับว่าคนที่เคาะเนี่ยจะเป็นผู้หญิงจะเป็นสุภาพสตรี ถ้าถ้าถ้าเป็นสุภาพสตรีนะครับจะใช้อันนี้เคาะ แต่ถ้าเป็นสุภาพบุรุษนะครับจะใช้อันนี้เคาะ ดังนั้นนะครับทั้งสองอันนี้จะให้เสียงต่างกัน นี่แหละครับเป็น ประเพณีอย่างหนึ่งของ ทางประเทศอิหร่าน
อีกไม่นานบ้านเราจะเป็นเขตเศรษฐกิจใหม่ระดับนานาชาติบนความหลากหลายทางวัฒนธรรมภายใต้เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ปัตตานีจะเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลโลกศูนย์กลางอิสลามศึกษานานาชาติแหล่งผลิตพลังงานธรรมชาติจากลมและแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมประเพณี ยะลาจะเป็นศูนย์กลางการเกษตรตลาดสินค้าเกษตรและแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินราธิวาสจะเป็นแหล่งผลิตไบโอดีเซลจากปาล์มน้ำมันศูนย์กลางการเชื่อมโยงกับพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ด้านตะวันออกของประเทศมาเลเซีย สงขลาเป็นศูนย์กลางยางพาราโลกศูนย์กลางการศึกษานานาชาติศูนย์กลางการท่องเที่ยวและกีฬาในระดับสากล สตูลเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศของภูมิภาคและศูนย์เชื่อมโยงการขนส่งสินค้าเปิดประตูทางทะเลสู่นานาชาติบ้านเมืองสงบเศรษฐกิจพัฒนามองไปข้างหน้าร่วมสร้างอนาคตที่สดใสเตรียมไว้ให้ลูกหลานของเรา
หลากหลายในความเข้าใจ ยิ้มให้เมื่อได้เจอกัน ล้านพลังรวมเป็นหนึ่งสร้างสรรค์ แห่งแผ่นดินนั้นงดงาม คืออนาคต คือความหวัง คือพลัง ของความเป็นไทย ชายแดนใต้วันนี้ คือถิ่น งาม
ผมเป็นชาวปัตตานีเชื้อสายมาลายูนับถือศาสนาอิสลาม ประเทศของผมมี เจ็ดสิบหก จังหวัด ผมอยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็ได้ในประเทศของผม เพื่อนร่วมชาติของผมมีทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา แต่ทุกคนก็อยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจและให้เกียรติต่อกัน ผมมีความสุขที่อยู่อย่างมุสลิมโดยสมบูรณ์ในสังคมไทย ผมภูมิใจที่เป็นคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของแผ่นดินไทยทั้งประเทศ
เป็นไปได้อย่างไรที่คนสามจังหวัดจะอยู่กันอย่างแคบๆ ประเทศเปรียบเสมือนรั้วบ้าน อยู่ที่กว้างๆกับที่แคบๆ อย่างไหนดีกว่ากัน
ท่านผู้ชมครับเมืองชีราชถือได้ว่าเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์จึงทำให้มีโบราณสถานและศาสนสถานตั้งอยู่มากมายครับเพราะว่าเมื่อครั้งอดีตเมืองแห่งนี้เคยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรโบราณที่เจริญรุ่งเรืองมากอย่างอาณาจักรเปอร์เซียในยุคกรีกโบราณครับ
ในขณะนี้เนี่ยผมอยู่ที่มัสยิด มอสซิโลโนซึ่งเป็นมัสยิดครับในเมืองชีราส แล้วก็มัสยิดนี้เนี่ยนะครับ สวยมากนะฮะ นอกจากจะสวยแล้วเนี่ยนะครับยังรวมเอาพวกศิลปะ ของพวกชนเผ่าต่างๆเอามารวมกันไว้ในมัสยิดเดียวนะครับ แล้วก็ซีกหนึ่งมัสยิดเนี่ยจะมีรูปภาพของผู้คน ที่ทำประโยชน์ให้กับเมืองชีราสนอกจากรูปภาพของผู้คนแล้วนี่นะครับก็ยังเป็นภาพของสถานที่ต่างๆในเมืองชีราสที่น่าจะไปเยือนนะ
จุดเด่นของมัสยิดแห่งนี้คือห้องโถงภายในที่กว้างขวางใหญ่โตอีกทั้งยังประดับประดาไปด้วยกระจกแก้วเจียระไนหลากสีสันส่องประกายแวววาวไปทั่วทุกมุม ทำให้ดูสวยงามตระการตายิ่งนัก
วิธีการอาบน้ำของคนที่อยู่ในสวนนี้ก็คือว่า พอเข้ามาในห้องนี้เนี่ยนะครับก็จะมีอ่างน้ำร้อนอ่างน้ำเย็นนะ แล้วก็ต้มน้ำร้อนกัน แล้วก็เอาน้ำเย็นแบบเข้ามานะ ก็เปลื้องผ้ากับข้างนอกก่อนนะแล้วก็เข้ามา เมื่อลงไปอาบน้ำนะก็ขึ้นมาถูเนื้อถูตัวกันตรงนี้นะครับ ลักษณะการอาบน้ำแบบนี้นะนะ เราเรียกว่าเป็น Turkish bath เป็นการอาบน้ำแบบตุรกีนะฮะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็เรียกไม่ถูกนะเพราะว่าพวกตุรกีเนี่ยนะครับก็ไปนำวิธีการอาบน้ำอย่างนี้นะมาจากโรมัน จริงๆผมอยากจะเสนอว่าน่าจะเรียกว่าเป็น Roman bath มากกว่าครับเป็นการอาบน้ำแบบโรมัน ในยุคที่อิหร่านเนี่ยนะครับยังมีกษัตริย์ปกครองฮะ ซึ่งราชวงศ์สุดท้ายคือราชวงศ์ปาราวีเนี่ยนะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยชานั้นก็เป็นประมุขของประเทศ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนี่นะครับ ท่านอิหม่ามคุเมนี ซึ่งถูกขับออกจากประเทศ เป็นเวลาถึงสิบห้าปีเนี่ยก็กลับมาประเทศนะ แล้วก็มีการปฏิวัติ ทำให้ประเทศนี้เนี่ยนะครับได้ชื่อใหม่ว่า สาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านนะ แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยนะครับประมุขของประเทศก็ไม่ใช่กษัตริย์อีกต่อไปแล้วนี่นะ ผู้ที่เป็นประมุขของประเทศนั้น ก็เป็นทั้งประมุขของประเทศแล้วก็เป็นทั้งประมุขของศาสนาด้วย ท่านผู้ชมครับ ราชวงศ์สุดท้ายของอิหร่านนั้นนะครับ มีกษัตริย์แค่สองพระองค์เท่านั้นเองนะ องค์แรกนั้นนะครับชื่อว่าเรซาชา เรซาชาเนี่ยนะครับปกครองอิหร่านแค่ยี่สิบปี แล้วก็องค์ที่สองนั้นชื่อว่ามุฮัมมัดนะฮะเรซาชา องค์ที่สองเนี่ยนะฮะปกครองอิหร่านมาสามสิบเจ็ดปี แล้วก็มีการ แบบปฏิวัตินะครับ แล้วก็เป็นประเทศใหม่ชื่อว่าสาธารณรัฐอิสลามแบบอิหร่านนะฮะ แล้วในยุค ของ มุฮัมมัดเรซาชาเนี่ยนะ พื้นที่ในบริเวณนี้นี่นะครับก็เป็น ที่สำหรับ เล่านิทานเล่าวรรณกรรมเล่าบทกวี จะมีบรรดาแขกของพระราชินีนะครับมานั่งฟังพวกที่เล่านิทานเก่งๆเล่าวรรณกรรมเก่งๆกัน นี่แหละครับแต่ว่าในหลังจากปฏิวัติแล้วเนี่ยนะสถานที่นี้ก็กลายเป็นที่ดื่มชา เป็นที่ขายชาสำหรับคนที่มาเยือนสวนแห่งนี้ ในประเทศอิหร่านนี่นะครับจะมีแผ่นดินไหวเนี่ยมาก ดังนั้นนะครับการก่อสร้างตึกต่างๆเนี่ย ผู้ที่ก่อสร้าง หรือผู้ที่ออกแบบซึ่งเป็นสถาปนิกในสมัยโบราณเนี่ยนะครับ ก็แก้ไขด้วยการใช้ไม้เนี่ยนะครับนำไปแทรกในระหว่างอิฐ ดังนั้นท่านจะเห็นว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ก็เป็นไม้หนึ่ง สอง สาม สี่ก็เป็นไม้ ไม้นี่นะครับจะช่วยให้เมื่อเกิดรอยแยกของแผ่นดินหรือว่าเมื่อตึกโคลงเคลงนี่นะครับก็ไม่ทำให้ตึกนั้นพังลงมา
ผมเป็นชาวปัตตานีเชื้อสายมาลายูนับถือศาสนาอิสลาม ประเทศของผมมี เจ็ดสิบหก จังหวัด ผมอยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็ได้ในประเทศของผม เพื่อนร่วมชาติของผมมีทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา แต่ทุกคนก็อยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจและให้เกียรติต่อกัน ผมมีความสุขที่อยู่อย่างมุสลิมโดยสมบูรณ์ในสังคมไทย ผมภูมิใจที่เป็นคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของแผ่นดินไทยทั้งประเทศ
เป็นไปได้อย่างไรที่คนสามจังหวัดจะอยู่กันอย่างแคบๆ ประเทศเปรียบเสมือนรั้วบ้าน อยู่ที่กว้างๆกับที่แคบๆ อย่างไหนดีกว่ากัน
หลากหลายในความเข้าใจ ยิ้มให้เมื่อได้เจอกัน ล้านพลังรวมเป็นหนึ่งสร้างสรรค์ แห่งแผ่นดินนั้นงดงาม คืออนาคต คือความหวัง คือพลัง ของความเป็นไทย ชายแดนใต้วันนี้ คือถิ่น งาม
อีกไม่นานบ้านเราจะเป็นเขตเศรษฐกิจใหม่ระดับนานาชาติบนความหลากหลายทางวัฒนธรรมภายใต้เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ปัตตานีจะเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลโลกศูนย์กลางอิสลามศึกษานานาชาติแหล่งผลิตพลังงานธรรมชาติจากลมและแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมประเพณี ยะลาจะเป็นศูนย์กลางการเกษตรตลาดสินค้าเกษตรและแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินราธิวาสจะเป็นแหล่งผลิตไบโอดีเซลจากปาล์มน้ำมันศูนย์กลางการเชื่อมโยงกับพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ด้านตะวันออกของประเทศมาเลเซียสงขลาเป็นศูนย์กลางยางพาราโลกศูนย์กลางการศึกษานานาชาติศูนย์กลางการท่องเที่ยวและกีฬาในระดับสากล สตูลเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศของภูมิภาคและศูนย์เชื่อมโยงการขนส่งสินค้าเปิดประตูทางทะเลสู่นานาชาติบ้านเมืองสงบเศรษฐกิจพัฒนามองไปข้างหน้าร่วมสร้างอนาคตที่สดใสเตรียมไว้ให้ลูกหลานของเรา
ท่านผู้ชมครับ ใน แบบสมัยก่อนเนี่ยนะ ผู้นำ ผู้ครองนคร หรือว่ากษัตริย์ของอิหร่านเนี่ยนะครับ นิยมมีผู้หญิงหลายคนนะ ถ้าเป็นคนอาจจะกินธรรมดาเนี่ยนะครับอาจจะมีสามคนห้าคนสิบคนยี่สิบคน แต่ถ้าเป็นกษัตริย์เนี่ยนะครับบางองค์นั้น มีนางสนมอยู่ในฮาเลมเนี่ยถึงเจ็ดร้อยคนก็มี แล้วก็บรรดาแบบฮาเลมเนี่ยนะยังมีเห็นอยู่จนทุกวันนี้นะครับแต่ว่า ไม่มีผู้หญิงอยู่นะครับมีแต่ตัวตึกกับตัวอาคารอยู่ ในฮาเร็มส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมักจะตั้งอยู่ตรงกันข้ามกับบ้านของผู้เป็นจะกิน หรือว่ากับปราสาทหรือพระราชวังเนี่ยนะ เราก็จะมีทางลับอะ สำหรับกษัตริย์สำหรับพวกเมียจะกินเนี่ยนะเดิน จาก ที่พักของตัวเองเนี่ยนะครับมายังฮาเร็ม ในปราสาทตัวเองเนี่ยใหญ่โตฮะ หรือว่าบางทีแบบพระราชวังก็หรูหราอยู่อย่างสะดวกสบาย แต่บรรดาผู้หญิงที่อยู่ในฮาเร็มนะ จะอยู่ในห้องเล็กๆอย่างนี้แหละครับ เป็นห้องที่แค่ขยับตัวได้เท่านั้นเองฮะ แต่จะมีอยู่เพียงคนสองคนเท่านั้นนะที่หน้าตาดีแล้วก็เป็นที่โปรดปราน ของผู้ชายซึ่งเป็นเจ้าของฮาเร็มนะ ก็จะได้อยู่ในห้องกระจกในลักษณะอย่างนี้ฮะ และนี่แหละครับเป็น ความไม่ยุติธรรม ในอดีตครับในสังคมของอิหร่าน บุคคลที่เล่าให้ผมฟังเนี่ยนะครับ เราบอกว่าในยุคก่อนนี่นะ คนร้อยคนเนี่ยจะเป็นชาวนาซะเก้าสิบคนก็ทำมาหากินด้วยความยากลำบาก แล้วสิบคนนี้ก็จะอยู่ในตัวเมือง เพียงคนเดียวเท่านั้นแหละครับที่จะมีการศึกษาแล้วก็มีฐานะ ดังนั้นเนี่ยนะครับในยุคนั้นเนี่ยประชาชนคนอิหร่านเนี่ยนะครับก็มีความแบบลำบากผู้ครองนครเนี่ยก็จะเก็บภาษี เมื่อได้ภาษีแล้วเนี่ยนะครับก็จะนำไปเที่ยวยังยุโรปหรือบางทีเนี่ยนะฮะก็นำมาสร้างกับฮาเร็มอย่างนี้แหละครับ ผู้คนอิหร่านนะครับเมื่อระลึกย้อนหลังไปเนี่ยนะฮะก็จะรู้สึกไม่สบายใจไม่พอใจครับกับการกระทำของมหากษัตริย์บางพระองค์แบบในอดีตนะ ข้างๆเนี่ยเป็นพระราชวังนะครับแล้วก็ในสมัยก่อนเนี่ยนะฮะในประเทศอิหร่านนั้น ไม่มีกฎหมายฮะ ตัวของกษัตริย์นั้นเป็นกฎหมายแต่เพียงผู้เดียวฮะ ดังนั้นเนี่ยนะครับผู้คนที่จะร้องทุกข์กับกษัตริย์นั้น ก็ต้องมานั่งคอยกันเป็นวันๆเป็นสัปดาห์เลยนะฮะแล้วก็จะมาคอยกันตามแถบนี้แหละฮะ ผู้คนเล่าให้ฟังว่าในยุคโบราณเนี่ยนะครับ ทั้งนอนทั้งกินกันเนี่ยตามริมฟุตบาทริมทางเดินเนี่ยนะครับแล้วเมื่อได้เจอกับพระมหากษัตริย์ก็ได้มีโอกาสที่จะร้องทุกข์
และอีกสิ่งหนึ่งที่สร้างความภาคภูมิใจให้แก่ชาวชีรัส นั่นคือ เมืองแห่งนี้เป็นเมืองแห่งนักกวีเอกของชาติ ซึ่งชาวโลกรู้จักกันดีในนาม ท่านกวีซาดิ และท่านกวีฮาฟิส บทกวีของท่านฮาฟิสนั้นจะมุ่งเน้นในทางปรัชญาศาสนา ในเรื่องของพระผู้เป็นเจ้า และในเรื่องของวิถีทางแห่งจิตวิญญาณของมวลมนุษย์โลก ส่วนบทกวีของท่านซาดิจะมุ่งเน้นในเรื่องสัจธรรม คุณธรรม และปรัชญาในการดำรงชีวิต
ผมเรียนท่านผู้ชมแล้วนะครับว่าในหลายประเทศนั้นมักจะยกย่อง คนที่เป็นผู้ปกครองนะแต่ว่าในประเทศอิหร่านยกย่องคนที่เป็นนักกวีนักเดินทางแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์ครับ อย่างซาดีนี่นะครับท่านเป็นนักกวีที่ยิ่งใหญ่มากนะ ท่านใช้เวลาเดินทาง แทบจะชั่วชีวิตของท่านนะตั้งแต่อายุประมาณ สิบห้า สิบหกเนี่ยนะครับจนกระทั่งถึงอายุห้าสิบปี เดินทางจากประเทศนี้ไปประเทศนู้นเดินทางจากอินเดียไปเมืองจีนเดินทางในทวีปแอฟริกาเหนือนะฮะ แล้วก็ ท่านเขียนหนังสือไว้ทั้งหมดนี่นะครับสี่เล่มสองเล่มนั้นเป็นหนังสือที่มีชื่อเสียงมากนะฮะ แล้วถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างซาดีกับมาโคโปโลเนี่ยจะเห็นว่าท่านซาดีนี่นะครับเดินทางมากกว่ามาโคโปโลเนี่ยถึงสิบห้าปีด้วยกัน เราก็เขียนหนังสือมากถึงสี่เล่มนะ เราเขียนหนังสือนี่นะครับไม่ได้เขียนเป็น บทความแบบธรรมดานะครับแต่เขียนเป็น พวกบทกวีต่างๆนะฮะแล้วก็น่าอ่านมากนะครับ แต่ปรากฏว่าซาดีนั้นกลับมีชื่อเสียงน้อยกว่ามาโคโปโล เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกเหมือนกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ด้วยสำนึกดีสังคมดี เมืองชีราสเต็มไปด้วยร่องรอยความเจริญในครั้งสมัยอดีต เมืองที่เคยเป็นศูนย์กลางที่ยิ่งใหญ่ของอาณาจักรเปอร์เซีย ที่ปัจจุบันหลงเหลืออยู่เพียงแค่ซากปรักหักพัง สะท้อนให้เห็นถึงร่องรอยความรุ่งเรือง หรือเป็นเพียงแค่เมืองโบราณเมืองหนึ่งเท่านั้น แต่ทว่าด้วยความร่วมมือร่วมใจของผู้คนในเมืองนี้ ทำให้เมืองชีราสพลิกฟื้นตื่นขึ้นมา กลายเป็นเมืองที่มีความสวยงาม ด้วยสวนดอกไม้นานาพันธุ์ การปรับเปลี่ยนให้ซากปรักหักพังให้กลายเป็นสถานที่ศึกษาประวัติศาสตร์ได้เป็นอย่างดี จนกระทั่งปัจจุบันนี้มีนักท่องเที่ยวต่างให้ความสนใจ และแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมกันเป็นจำนวนมาก
ท่านผู้ชมครับสำหรับในครั้งหน้ารายการไทยพัฒนาของเรายังคงอยู่กันที่ประเทศสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านกันนะครับแต่ว่าในครั้งหน้านี้เราจะขออนุญาตพาทุกท่านเดินทางไปยังเมืองเปอร์ซีโพลิสกันนะครับจะไปดูความเก่าแก่ของโบราณสถานและประวัติศาสตร์อันยาวนานของเมืองแห่งนี้กันสำหรับวันนี้เวลาของรายการไทยพัฒนาหมดลงแล้วพบกับเราได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ